สวัสดีครับพบกับรายการที่นี่สระบุรีกับผมธีรชัยมังกรทองครับประชาสัมพันธ์จังหวัดสระบุรีเช่นเคยครับทุกสัปดาห์ครับก็มีเรื่องราวข่าวสารมาพูดคุยกันครับ ช่วงนี้ครับท่านผู้ชมครับ สภาพดินฟ้าอากาศแปรปรวนครับ มีทั้งฝนมีทั้งหนาวมีทั้งร้อน ยังไงก็ฝาก ทุกท่านนะครับดูแลสุขภาพให้ดีนะครับอาจจะ เกิดอาการเจ็บไข้ได้ป่วยได้ง่ายนะครับและที่สำคัญเลยก็คือเรื่องของ พายุฤดูร้อนนะครับซึ่งทางกรมอุตุนิยมวิทยานั้นแจ้งมาเป็นระยะระยะนะครับขอให้ท่าน ติดตามข้อมูลข่าวสารนะครับแล้วก็ขอให้ ระมัดระวังในการใช้ชีวิตประจำวันด้วยนะครับเพราะว่าอาจจะเกิดภัยธรรมชาติเกิดขึ้นโดยที่เรา ไม่ได้ตั้งตัวนะครับความเสียหายก็จะตามมา อย่างเช่นเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ก็เกิดพายุฤดูร้อนนะครับมีพี่น้องประชาชนนั้น ได้รับผลกระทบ หลายครัวเรือนด้วยกัน ซึ่งวันนี้นะครับวันที่3พฤษภาคมเนี่ยทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี นายแมนรัตน์รัตนสุคนนะครับก็มอบหมายให้ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี นายสมภพสมิตสิรินะครับ ลงพื้นที่ไป ตรวจเยี่ยมไปให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ ประสบกับ วาตภัยนะครับที่ อำเภอเสาไห้นี่2จุดด้วยกันนะครับมีที่หมู่3ตำบลท่าช้าง แล้วก็มีที่หมู่ที่6ตำบลงิ้วงามนะครับของเสาไห้แล้วก็ไปต่อที่ อำเภอบ้านหมออีก2จุดครับ ที่หมู่9ตำบลบ้านครัวอำเภอบ้านหมอ แล้วก็หมู่9ตำบลบางขโมดอำเภอบ้านหมอนะครับทางราชการก็จะ เร่ง ให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนอย่างเร่งด่วนต่อไปนะครับยังไงก็ เตือนกันไว้ฝากกันไว้ด้วยนะครับถ้า บ้านเรือนของท่านยังไม่แน่นหนาเท่าที่ควรก็ สำรวจตรวจสอบแล้วก็ ปรับปรุงให้แน่นหนาขึ้นนะครับจะได้ไม่เกิดความเสียหายมากนะครับ ทีนี้มาดูเรื่องของสถานการณ์โควิดในจังหวัดสระบุรีครับ ตัวเลขของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสระบุรี รายงานมา วันที่2พฤษภาคมนะครับเป็นตัวเลขของวันที่2เนี่ยสถานการณ์ดีขึ้นครับ พบผู้ติดเชื้อรายใหม่ RT-PCR แค่22รายเท่านั้นส่วนผู้ที่ ติดเชื้อเข้าข่าย ATK นะครับคือตรวจ ATK เองเนี่ย จำนวน 257 ราย นะครับแต่ก็ยังมีผู้เสียชีวิตอยู่อีก1ราย รวมผู้เสียชีวิตของสระบุรีเราใน รอบนี้นะครับรวมทั้งสิ้น 105 รายซึ่งส่วนใหญ่แล้ว เป็นผู้ที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงแล้วก็ไม่ได้รับวัคซีนนะครับอันนี้ก็ อยากให้ทุกคนนะครับ ไปรับเข็มกระตุ้นกันสำหรับคนที่ยังไม่เคยได้รับก็ไปรับ โดยเฉพาะกลุ่ม 608 นะครับ จุดบริการ Walk-in ของสระบุรีนะครับ สำหรับพี่น้องประชาชนที่มีความประสงค์จะฉีดวัคซีนเข็ม 1 เข็ม 2 เข็ม 3 และเข็ม 4 นะครับ ในรอบ สัปดาห์ วันที่ 2 ถึง 8 พฤษภาคมเนี่ย อาจจะมีหลายจุดด้วยกันนะครับที่ห้าง สุขอนันต์ปาร์คนะครับ ท่านสามารถไปใช้บริการได้นะครับใน วันที่ 5 นะครับแล้วก็วันที่ 6 อันนี้ 8:30 น.ถึงบ่าย 3 เท่านั้นนะครับ สำหรับเด็ก 5-11 ปี สามารถเข้ารับบริการได้ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึงเที่ยงนะครับที่สุขอนันต์ปาร์คครับ ส่วนที่หอประชุมหน้าอำเภอพระพุทธบาทครับในวันเสาร์ที่ 7 พฤษภาคมเวลา 8 นาฬิกาถึงเที่ยงนะครับแล้วก็ที่ ศาลาประชาคมอำเภอแก่งคอยวันพฤหัสบดีที่ 5 พฤษภาคมครับ 8:30 น.ถึง 12 นาฬิกา ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอหนองแคครับ วันศุกร์ที่ 6 พฤษภาคมครับเวลา 9 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา ที่โรงพยาบาลวิหารแดงครับ วันพฤหัสบดีที่ 5 แล้วก็วันศุกร์ที่ 6 พฤษภาคมครับเวลา บ่ายโมงถึงบ่าย 3นะครับที่วิหารแดง แล้วที่ โรงพยาบาลบ้านหมอครับวันพฤหัสที่ 5 พฤษภาคมครับ บ่ายโมงถึงบ่าย 3ครับที่บ้านหมอ และที่โรงเรียนอนุบาลเสาให้ครับวันพฤหัสที่ 5 เวลา 9 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา แล้วก็อีกช่วงหนึ่งนะครับวันศุกร์ที่ 6 นะครับอันนี้ของอนุบาลเสาให้นะครับวัน 2 วันคือวันที่ 5 และวันที่ 6 วันที่ 6 นี่บริการตั้งแต่ 8 นาฬิกาถึงเที่ยงครับ แล้วก็มีที่โรงพยาบาลมวกเหล็กครับห้องประชุมอินทนินครับวันศุกร์ที่ 6 พฤษภาคม เวลา 9 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา และอีกจุดหนึ่งครับที่มวกเหล็กนะครับองค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทยอำเภอมวกเหล็ก ในวันศุกร์ที่ 6 พฤษภาคมอันนี้ตั้งแต่อายุ 12 ปีขึ้นไปครับ Walk in เข้าไปได้เลยนะครับรายละเอียดก็ไป สอบถามที่หน่วยบริการได้ครับเพราะว่าบางท่านเนี่ยอาจจะ มีข้อปัญหาสงสัยว่าอยากจะเลือกยี่ห้อวัคซีนตรงนี้ยังไม่มีข้อมูลครับต้องไปถามที่จุดบริการ สำหรับ เรื่องของ โควิดครับของจังหวัดสระบุรีเราอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยทางท่านเอกพรจุ้ยสำราญรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี ก็ได้เชิญคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดสระบุรีนะครับมา ประชุมสรุปสถานการณ์ของ โรคโควิดในพื้นที่ช่วงนี้ ยังมีตัวเลขอยู่ที่อำเภอหนองแคแก่งคอยเสาไห้นะครับ แล้วก็จะมีการ ติดเชื้อเนี่ยในกลุ่มของผู้ใช้แรงงานในโรงงานนะครับแล้วก็จะ ติดนำไปสู่ครอบครัวชุมชนแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็มีที่วัดนะครับของกลุ่มวัดเนี่ย เนื่องจากว่าทาง พระคุณเจ้าเนี่ยท่านยัง เวลาท่านฉันภัตตาหารเนี่ยจะตั้งวงอันนี้ก็เป็นจุดเสี่ยงก็มีพบนะครับ ว่ามีการติดโควิดในกลุ่มนี้ด้วย สำหรับมาตรการโควิด Free Setting แล้วก็มาตรการ Universal Prevention นะครับทางสำนักงานสาธารณสุขอำเภอ ทุกแห่งเนี่ยกำลังเร่งรัดให้พี่น้องประชาชนไปรับวัคซีนเข็มกระตุ้นกัน แล้วก็ขอ เตือนนะครับพี่น้องประชาชน ให้หลีกเลี่ยงนะครับการรับประทานอาหารร่วมกันแล้วก็เลี่ยงการสังสรรค์พบปะกัน แล้วก็ทางสาธารณสุขจะประสานไปที่โรงงาน แต่ละแห่งเนี่ยให้เจ้าหน้าที่ให้พนักงานเนี่ยเข้าไป รับเข็มกระตุ้นเข็มที่3นะครับแล้วก็มีการสุ่มตรวจ ATK อย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ให้ปฏิบัติตามมาตรการ DMHTT นะครับ ของทุกๆแห่งอันนี้ก็เป็น มาตรการของจังหวัดนะครับที่ได้พยายามให้ทุกภาคส่วนเนี่ยได้เข้ามาร่วมมือกันคือกาดไม่ตกนะครับก็ต้องช่วยกันละครับไม่งั้นก็จะหยุดโรคโควิดนี้ลำบากหรืออาจจะกินระยะเวลา ยาวนานไปอีกนะครับอันนี้ก็จะส่งผลกระทบถึง ในเรื่องของเศรษฐกิจต่างๆด้วยนะครับตอนนี้ทุกคนก็ส่ายหัวไปตามๆกันนะครับว่าย่ำแย่การประกอบสัมมาอาชีพนี่ก็ฝืดเคือง ทีนี้มาดูอีกเรื่องหนึ่งครับทางจังหวัดสระบุรี อันนี้แหละครับมาจากสถานการณ์โควิดนี่แหละทำให้เศรษฐกิจของเราฝืดเคืองนะครับทางจังหวัดเองก็มีแผนในการที่จะ กระตุ้นการใช้จ่ายนะครับ ก็จัดทำแผนพัฒนาการท่องเที่ยว ย้อนรอยประวัติศาสตร์เที่ยวสบายใจไหว้พระพุทธบาทสระบุรีครับ เมื่อ สัปดาห์ที่ผ่านมาครับวันที่ 29 นะครับที่ พิพิธภัณฑ์วัดพระพุทธบาทอำเภอพระพุทธบาท ก็มีการจัดแถลงข่าวนะครับการจัดทำแผนพัฒนาการท่องเที่ยวย้อนรอยประวัติศาสตร์ เที่ยวสบายใจไหว้พระพุทธบาทสระบุรีมี ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีครับท่านแมนรัตน์รัตนสุคนเป็นประธานในการ แถลงข่าว การจัดงานนะครับแล้วก็มีผู้ที่ เกี่ยวข้องนะครับมีคุณเรืองรักเรืองยังมีนายอำเภอพระพุทธบาท คุณนิสาสังสอนผู้ช่วยท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนะครับคุณวันเพ็ญนันทปัญญานายกเทศมนตรีเมืองพระพุทธบาท ดร.มงคลสิริพัฒนกุลนายกสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยว เชิงวัฒนธรรมจังหวัดสระบุรีนะครับร่วมกันแถลงข่าวซึ่งก็เรื่องนี้ครับท่านผู้ว่าบอกว่าเป็นนิมิตหมายอันดีนะครับที่จะเป็นก้าวแรกที่จังหวัดสระบุรี จะทำแผนส่งเสริมการท่องเที่ยวของอำเภอพระพุทธบาทขึ้นนะครับเพื่อให้เป็นรูปธรรมหลังจากที่ มีการระบาดของโรคโควิดเนี่ยทำให้การท่องเที่ยว หยุดชะงักแล้วก็ซบเซาลงไปในระยะหนึ่งตอนนี้ทาง จังหวัดแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้ง องค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรีนะครับอำเภอพระพุทธบาทกรมศิลปากรเนี่ยก็จะทำแผน อย่างเป็นรูปธรรมแล้วก็จะมีความต่อเนื่องเป็นแนวทางเดียวกันใน ประเด็นแผนพัฒนาจังหวัดสระบุรี ทำให้เกิดการแข่งขันการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมประวัติศาสตร์นะครับสอดคล้องกับ กลุ่มพัฒนาจังหวัดภาคกลางตอนบนก็จะมีของพระนครศรีอยุธยา แล้วก็จังหวัดลพบุรีนะครับ ก็จะ มีการ ร้อยเรียงนะครับเรื่องราวต่างๆเนี่ยให้มาเชื่อมโยงกันใน3จังหวัดนี้นะครับ การดำเนินการจัดกิจกรรมนั้นนะครับก็จะเริ่มงานกันในวันที่7แล้วก็วันที่8พฤษภาคม มีกิจกรรมมากมายครับอย่างเช่นการจัดเสวนาทางวิชาการนะครับได้รับความร่วมมือจากกรมศิลปากร แล้วก็ผู้ที่ มีความรู้มีความสามารถต่างๆนะครับมาร่วม ปาฐกถาพิเศษกันในหัวข้อทิศทางการอนุรักษ์และพัฒนาโบราณสถานของกรมศิลปากร มีผู้เชี่ยวชาญนะครับมาร่วมในเวทีเสวนา ท่านที่สนใจก็สามารถที่จะ ไปฟังหรือว่าไปติดตามได้ทางการถ่ายทอดไม่แน่ใจว่าจะมีการไลฟ์สดทางช่องทางไหนนะครับก็ลองติดตามนะครับถ้ามี ข่าวแจ้งมาก็เดี๋ยวจะแจ้งให้ท่านผู้ชมได้ทราบทางเพจของสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสระบุรีนี่แหละครับ กิจกรรมน่าสนใจมากมายนะครับอย่างเช่นมีการประกวด ภาพถ่ายชิงรางวัลนะครับตอนนี้ภาพถ่ายที่ก็ ท่านที่มีฝีมือในเรื่องของการถ่ายภาพก็ลองไปเก็บภาพไว้ก่อนนะครับเพื่อส่งเข้าประกวด แล้วก็จะมี การ แสดงโขนนะครับมีการจัดแสดงโขน และกิจกรรม อีกหลายๆอย่างนะครับก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจได้เป็นอย่างดีนะครับถ้านักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในจังหวัดสระบุรี โดยเฉพาะในช่วงนี้ก็บรรยากาศของโควิดนี่ก็เริ่มคลี่คลายลง นักท่องเที่ยวก็สามารถเดินทางมาได้ก็ขอเชิญชวนไว้นะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเที่ยวตามมาตรการนะครับคือ การ์ดไม่ตกนะครับต้องรักษาตามมาตรการที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดไว้ครับแล้วก็ทุกคนจะได้ปลอดภัย ครับวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ